ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพร้อมกับสายฝนอันโปรยปรายอยู่ที่ไหนคะคุณช้าง
อยู่ที่โครงการ Udelight at ห้วยขวางสเตชันนะครับ แล้วก็โครงการนี้นะครับ มีทั้งฟิตเนส ซาวน่านะครับสระว่ายน้ำ แล้วก็เป็นห้องแบบ working space อยู่ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็มานั่งทำงานมาประชุมเปิดแอร์ใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ โครงการนี้นะครับ จะเป็นแบบโครงการแบบ High Life นะครับ ห้องเราอยู่ชั้น 16 ด้วย เราจะพาขึ้นไปดูห้องนะ ห้องก็สวยมากๆเลย แล้วก็ที่นี่นะครับ
ไปดูกันอ้าว
ยังไม่หมด
ยังเหรอ
ยังมีรถตู้รับส่งด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานี MRT ห้วยขวาง ศูนย์วัฒนธรรมหรือว่าพระราม 9 นะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเดี๋ยว
อืม รถยนต์ก็สะดวกอยู่แล้วแถวนี้คือมันใกล้อ่ะอีกนิดเดียวก็ไปชลบุรีแล้วถึงปะ
ใช่ ไปชลบุรี
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เข้าใจครับไปชลบุรีได้ยังไงนะ
เอาไม่ถึงเหรออ๋อไม่ใช่มันอยู่ใกล้กับเทวาลัยพระพิฆเนศ
ไม่ถึง ศาลพระพิฆเนศนะครับ
ศาลห้วยขวางใช่แล้วก็ที่ไหนนะเซ็นทรัลพระรามเก้าอ่ะโอเคไม่พูดละ
โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนห้องกันเลยดีกว่าครับ วันนี้พิธีกรเราน่าจะมึนๆนิดนึงนะครับ โอเคไปกันเลย
โอเค ไปกันเลยป่ะ
แล้วก็ขึ้นมาถึงบนห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องของเราเนี่ยอยู่ชั้น 16 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าได้วิวแบบ 360 องศาเลยนะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 32 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราออกแบบตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูในโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย ดูความกว้างของห้องนั่งเล่น ผมกางแขนนี่ยังไม่สุดเลยนะครับ คือกว้างมากๆเลยนะ ตรงนี้นะครับเรา built-in ให้แบบนี้เลย พร้อมติดไฟแบบซ่อนเอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ อันนี้เพิ่มความแบบหรูหราอลังการให้กับห้องของเรามากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น built-in ชั้นเก็บของด้านบนอีกนะครับ ส่วนมุมตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารหรือว่านั่งทำงาน work from home ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเราติดตั้งเป็นโคมไฟข้างบนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มกับความหรูหราให้กับห้องของเรานะครับผมมาดูในส่วนนี้ ตัวนี้เรามีเป็นโซฟาให้ขนาด 4 ที่นั่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆจะนั่งหรือว่าจะนอนเหยียดๆเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับในห้องเราใช้เป็นของ SB Furniture นะครับ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานมากๆเลยนะ และโซฟานี้แบบนุ่มสุดๆเลยนะครับ มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับ ด้านนี้ในห้องนั่งเล่นนะครับ เราก็จะมีเป็นสมาร์ททีวีของ LG ให้ 1 ตัวด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นทีวีขนาด 40 นิ้ว พร้อมกับชั้นวางของตรงนี้นะครับ ก็คือเก็บของตรงนี้ก็ได้อีกนะครับ แล้วก็ในมุมหน้าห้องตรงนี้นะครับ เราจะมีเป็นชั้นเก็บรองเท้าแบบซ่อนให้นะ เป็นแบบติดกระจกให้แบบนี้เผื่อว่าแบบมาเช็คความมั่นใจก่อนออกจากห้องก็จะมีกระจกตรงนี้ให้ดู เราเปิดมาตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บรองเท้าได้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เก็บของตรงนี้ก็ได้นะครับ มาในโซนของห้องนอนกันบ้าง
มา ห้องเราอะมีแอร์สองตัวนะเห็นยังตัวหนึ่งแล้วก็ตัวข้างในตัวหนึ่ง
ใช่มีแอร์ไดกินให้ 2 ตัวนะครับ
แล้วก็นี่
ติดในห้องนอนแล้วก็ ห้องนั่งเล่น
คือแบ่งกั้นห้องเป็นสัดเป็นส่วนเนาะคุณช้าง ห้องนอนนะคะก็มีโต๊ะเครื่องแป้งที่แบบว่าแนนชอบมากเลยอะ่ะ มันดูหรูหรามากเลย แล้วก็มีที่เก็บของสำหรับสาวๆที่ชอบแบบว่าแต่งหน้าเนาะก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้แบบสวยมากเลย คุณช้างดูวิวดิ
วิวห้องนอนสวยมากนะครับ คือแบบเห็นเมืองแบบ 360 องศาโล่งๆแบบนี้เลยนะ
เนาะ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราติดเป็นม่านแบบกัน UV ได้ 100% นะ ตัวนี้จะเป็นม่านแบบม่านโค้งนะครับ
อืม
เวลาเราปิดมิดเนี่ยห้องดูมืดมากๆนะครับนอนได้แบบสบายเลยนะ
อืม แล้วก็เตียงคือ
เป็น built-in ให้ที่หัวเตียงด้วยนะครับ ติดไฟดาวไลท์เพิ่มให้ใหม่พร้อมกับติดตั้งกรอบไม้แบบนี้ minimal luxury ให้นะครับ ครบมากๆเลย
อืม
ตู้เสื้อผ้าก็บานใหญ่มากๆนะครับ ดูความสูงของตู้
ใส่เสื้อผ้าฉันหมดหรือเปล่าหมดสิ
แล้วข้างในนะครับก็คือแบบกว้างขวางอลังการมากๆเลยนะตรงนี้ก็มีชั้นเก็บของแบบ
อุ้ยมีที่เก็บอะไรอ่ะเออ
เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีชั้นที่แบบมีกุญแจด้วยนะ ตัวนี้ก็เก็บของมีค่าได้นะครับตรงนี้เราอยากให้ดูเตียงข้างล่างนะครับ
อืม
ตรงนี้จะมีเป็นลิ้นชักเก็บของใต้เตียงด้วยนะครับ ก็คือแบ่งสรรพื้นที่ได้แบบดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของต่างๆนะครับ ใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวสุดๆเลย ตรงนั้นยังมีช่องอีก <laughs> เก็บของได้ทั่วเลยนะ
เออเมื่อกี้เห็นเงี้ยเปิดอันนี้แล้วอุ๊ยช่องลับปะเนี่ยโดเรมอน
โอเคครับ มาดูในโซนครัวของเรากันบ้างดีกว่า โซนครัวจะเข้าไปทางด้านนี้นะครับ แล้วห้องนี้นะเป็นแบบครัวแยกด้วยนะครับ เวลาทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็หมดห่วงเรื่องกลิ่นรบกวนเลยนะครับ เข้ามาดูโซนครัว เราก็เป็นบิวแบบหินอ่อนให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ให้ข้างล่างก็เก็บของได้เยอะแยะเลย เราติดตั้งเป็นเตาไฟฟ้าของเมกให้ด้วยนะครับ พร้อมกับมีฮูดดูดควันของไฮเฟเล่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือทำอาหารหมดห่วงเรื่องกลิ่นเลยนะครับ ใช้เป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็มีไมโครเวฟไว้ให้ด้วย พร้อมกับตู้เย็นของฮิตาชินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในโซนระเบียงกันบ้างดีกว่านะครับ คุณแนนพาดูระเบียงหน่อยเร็ว
ระเบียงออกก็กว้างมากๆเลยเนี่ย อันนี้ก็วางเครื่องซักผ้าไปแล้วเนาะ แล้วก็นี่ติดตะข่ายกันนกสีดำด้วย สวยมากๆเลย
มีเครื่องซักผ้าให้ด้วย
คือวิวดีวิวดีด้วยนะ โอเค ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า แล้วก็นี่ค่ะกระจกห้องน้ำคือบานใหญ่มากเลยสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็มีแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะก็คือห้องน้ำขนาดใหญ่แล้วก็บานพับห้องนี้ก็จะเป็น3บานพับปกติห้องน้ำนะคะจะมีแค่2บานพับเท่านั้นก็คือแบบว่าเหมือนจะแคบเนาะอันนี้ก็คือแบบกว้างมากๆเลยค่ะ มาค่ะไปดูสรุปห้องนี้กันดีกว่าว่าคนเงินเดือนเท่าไหร่กู้ได้ แล้วก็ยังไงกันบ้างที่ได้เป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆดูห้องนี้แล้วชอบไหมครับ แล้วฐานเงินเดือนเท่าไหร่สามารถที่จะเป็นห้องนี้ได้นะครับคุณแนน
22,000 บาท
22,000 เท่านั้นนะครับ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ 22,000 ไม่มีภาระหนี้นะครับ
ค่ะ
หรือมีหนี้นิดๆหน่อยๆผ่อน iPhone 3,000 ก็ยังสามารถที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น
อายุงานเท่าไหร่นะคุณจาง
อายุงานขั้นต่ำนะครับ 4 เดือนกับธนาคาร TTB นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญห้ามติดบูโรเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะห้ามติดบูโร
ใช่ครับ เด็ดขาดเลย อายุงาน 1 ปีก็สามารถที่จะกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ ห้องนี้ซึ่งต้องบอกว่าถูกกว่าเช่ามากๆเลยนะ ตรงนี้นะครับที่เช่ากันอยู่ก็ต้องมี 12,000 บาทขึ้นไปครับผม
อื เอ๊ะเมื่อกี้คุณช้างคืนนี้ชวนแนนไปไหนนะคะ
ก็จะไปกันที่ตลาดจอร์จแฟร์ครับ ซึ่งอยู่แถวนี้เลยนะ
อืม
ของกินเพียบมากๆนะครับแล้วก็
มีอะไรไฮไลท์จอร์จแฟร์ฉันจำได้ว่ามีปู
มีปู แล้วก็ มีเล้ง
เอ้ยของอร่อยของอร่อย
ใช่ครับเล้งแซ่บมากนะครับที่นี่นะครับ
ไปกันเดี๋ยวก่อนบอกเพื่อนๆก่อนติดตามเราด้วยนะอย่าลืมนะ
ไม่ว่าจะเป็นFacebook IG Instagram TikTok นะครับ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube หรือว่าโทรสายด่วนมาเลยก็ได้นะครับ
มีคนรับสาย
มีคนรับสายครับ กดไลค์กด
<laughs>
Subscribe เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ห้องใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ซึ่งห้องของเราเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะครับ ในโครงการน่ะไม่ได้มีหลุดกันเข้ามาบ่อยๆนะครับ ก็รีบๆทักกันเข้ามานะครับ
ห้องพี่เป็นพรีเมียมอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้อง
วันนี้ไปก่อนเนาะ
ลากันไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย